วันนี้น้องไปสัมภาษณ์ข่าวทุกคนของคุณแจ็คกลีนเนาะ ดูสิแต่งตัวเท่มาก นักข่าวอย่างเซลอะไปไหนมาไหนใครจะไม่รู้ ใครคือ buddy ใคร อืม เอ็นดูอ่ะ โดนแซวฉ่ำ ฉ่ำมาก คือเนาะ มีแฟนก็มีไม่ได้ เอฟ ซี หวง เราหวงเหรอ <laughs> โยนให้เราเฉย งงมาก โยนให้พวกเราเฉยทุกคน เอาห่วงก็ห่วงห่วงให้เขาหน่อยเนาะเออ เอ่อ ก็มีพี่นักข่าวก็บอกว่าอะไรนะ แฟนไม่ เอ่อ แฟนมีไม่ได้ นุกห่วง คือแบบนุกเต็มวงอ่ะ วันนี้ก็สัมภาษณ์ยังไง อืม ขนาดแจ็คลีนยังแซวอ่ะ คุณแจ็คลีนยังแซวที่แบบว่า เขาให้เรียนแบบท่าที่เขาเอ่ยขึ้นมา ชื่อที่เขาเอ่ยขึ้นมา อย่างเอ่อ นุกธนดลอย่างเงี้ยปายก็ เรียนแบบร้องเพลงนู่นนี่นั่น แจ็คลีนก็ชี้ไปหาปาย ของเขาของเขาเป็นของเขาอือนักข่าวยังรู้ เป็นงานจริงๆนักข่าวก็
โตแล้วมีความรักได้ยัง
โตแล้ว ก็มีความรักได้แล้ว
หรือความรักของปายปายในรูปแบบที่เรารู้สึกอะเรารู้สึกอะไรยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เออ ตอนนี้แบบ เราเติบโตจากแฟนคลับมาเรื่อยๆเราเลยว่าเออ พอพอจะมีผู้หญิงเข้ามา หรือว่าจะมีใครเกาะแกะนิดหน่อยแฟนคลับห่วงมาก
อ่
โอ้
เออ
า
เกาะแกะเกาะแกะอ๋อ
เออ ไม่ได้ไม่ได้ ผมบอกเลยว่า
เออ
หนูใกล้พี่ไม่ได้นะลูก
เออ
อ่า
แฟนคลับพี่ห่วงมากหนูเหยิบออก
เอ
อืม
ไปก่อนเลย
อ
อุ้ย
เออ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะครับ เอาจริงๆ ถามแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับน้องปายปายทุกคนซิว่าเต็มสิบเนี่ยห่วงปายปายเท่าไหร่เอ
เออ เอ
เอ๊ะ
อ แล้วห่วงขนาดไหน
อ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกโตแล้วเนี่ยมีความรักได้หรือยัง
ขอดูสิ
เอออ่านี่ไปไปเช็คเองเลย
เออ เจ้าเช็คเองเช็คเองเลย เออ
จริงนะคะ
อ่า
อ๋อ buddy หมายถึงว่านุกก็หรอ
อ่า
ฮะ
ว่าโอ๊ย
โอ้
รอได้ดูแจ็คกะลีนเป็นตัวอย่างในจะห้าสิบแล้วปีเนี้ย
อุ้ย เออ แต่ไหนๆก็โดนอีกแล้วเหรอไหนๆก็คือว่าเรื่องเรื่องแฟนอะไรเงี้ยคือบางคนก็บอกว่านั่นแหละ
เออ ค่ะอืม
buddy ก็คือนุกนุกธนดลน่ะไอ้นุกอ่ะเขายังไม่มีเราก็เลยยังไม่มีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
อืม ค่ะ เออ
อุ้ยแต่ตามจริงเราก็ open มาเรื่อยๆนะครับเอ
อ่า open กับนุกกันเหรอคะว้า
อ ไม่ไม่ ไม่ใช่ครับ open กับทุกๆความรักครับผม
อ่า
เอาแม่เอาหนูกลับบ้าน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
เขาจะกลับมาแล้ว
อย่าเพิ่ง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 
อ่า
เออเห็นไหม ห่วงเห็นไหมเออ
อ่า นุกธนดลเออ เออ
เป็นของเขาเป็นของเขา
เออ เออ
นุกนุกเป็นของเขานะ
แม่เอากลับบ้าน
อ๋อ
เออ เอาอีกแล้วศิลศิลปินงอนอีกแล้วค่ะ
อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
เออไม่เอาไม่เอาแต่ว่าขอบ
เออ